อันนี้มันเป็น nanoparticle อยู่บน grid
มัน
อยู่บนฟิล์ม nanoparticle ซิลิก้าซิลิคอนไดออกไซด์ ที่นี่ก็เคยเคยมี ลูกศิษย์ของจันซินีนาถนะครับมาถ่าย เป็นแบคทีเรีย
แต่ถ้าแบบเรียนเป็นอนุภาคมันก็คล้ายๆพวกนี้มันจะเป็นมันไม่ได้เห็นข้างใน
แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะใส่เป็น nanoparticle แม่เหล็กเข้าไปในแบคทีเรีย
นะ
แล้วก็มีคนเคยมาถ่ายพวกโพลิเมอร์ครับแต่ว่าโพลิเมอร์ก็จะใช้ สองร้อย เค วี ไม่ได้ เพราะเราลองใช้ สองร้อย เค วี ก็คือถ่ายปุ๊บแล้วมันไหม้แบบเห็นทันที
อืม
ไหม้เลย ขนาดเราใช้สัก เราลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ แปดสิบ นะครับ ก็คือต้อง พอเห็นภาพปุ๊บก็ต้องรีบกดถ่าย แล้วก็ย้ายที่อื่น ไม่งั้นมันจะไหม้
นี่คือนี่คือสิ่งสกปรกที่เกิดขึ้น
<laughs>
จำเป็นต้องมีสาย ไอ พี สองจอ
นี่แหละครับ ไม่ไม่จำเป็นแต่ว่ามีก็สะดวก
ไม่เป็นไร ไม่โดน
คือบางที
คือมันจะส่ง
ครับ
ข้อมูล
บางทีเราจะทำงานใช้ อี ดี เอ็กซ์ ด้วย อี ดี เอ็กซ์ ก็คือโปรแกรมวิเคราะห์ธาตุ
มีข้อมูล
ครับก็เปิดหน้าต่างสองจอ
แต่ปกติอาจารย์ดู ดูบนจอตลอดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อันนี้ให้เขาดูที่เพื่อจะได้เข้าใจว่ามันจริงมาจริงมายังไง
ครับ
ตัว High Voltage เราปรับได้ไหมได้ที่ สองร้อย เค วี
ได้ครับได้ปรับได้ตั้งแต่ แปดสิบถึงสองร้อย
มันมันจะสัมพันธ์กับกำลังขยายถ้าเราดูกำลังขยายสูงก็ต้องทำ high voltage
ต้องต้องเพิ่ม
เพราะว่าเราคือถ้าเราเลี่ยงกรณีว่ามันจะไหม้ตัวอย่าง
ใช่
ได้ครับ แต่ว่าก็คือเอ่อ มันไม่ใช่อะไรที่ <coughs> ควรจะปรับทุกวัน
อืม
มันไม่ใช่อะไรที่แบบวันนี้ถ่าย สองร้อย วันต่อมาถ่าย แปดสิบ อะไรเงี้ยครับ
เหรอ
คือมันควรจะสมมติว่าอาทิตย์นี้ทำ แปดสิบ ก็ แปดสิบ ทั้งอาทิตย์หรือทั้งเดือนอย่างเงี้ย
อืม
รวมขนาด
คือต้องเตรียม sample กันมาเยอะๆว่าอาทิตย์นี้จะลงมา แปดสิบ แล้วก็ถ่าย แปดสิบ แปดสิบ
ใช่เพื่อรักษา
<coughs> คือ
เพื่อรักษากล้อง
รักษาข้อ
เขาบอกว่าเอ่อเวลาปรับ